พระธรรมคำคม พระอาจารย์บุญรอด ปริสุทโธ สติใจ วันที่ 3 มกราคม 2569 สาธุเจ้าค่ะ รู้ทางกว้างกลางเหตุผลบนเนื้อหา สติรู้ระลึกได้ให้เป็นกลาง สติใจในวันพระ พระธรรมคำคมพระครูบา สติใจ สาธุเจ้าค่ะ